สวัสดีครับ กลับมาเช่นเคยนะครับกับ SS_dAIry นะครับ การสำรวจดินแดนแห่งปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งก็อารมณ์เหมือนเป็นงานอดิเรกช่วงนี้นะครับทำสลับไปกับงานวาดมือนะครับ ผมคิดว่า มันก็ balance ดีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น แนวทางต่อไปของนักวาดนะครับ ในยุคที่มี เอ ไอ คือเราก็ต้อง พัฒนางานมือเราเพื่อค้นหาอัตลักษณ์วิธีคิดการสร้างสรรค์บางอย่างที่ ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ลองมองหาว่าเครื่องมือ เอ ไอ มันช่วยเรา ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันไหนต้องลงทุน อันไหนไม่ต้องลงทุน หรือว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างวันนี้ก็เอา character หนึ่งนะครับที่วาดเล่นไว้นานแล้วนะครับ เป็นตัวละครแบบไอเดียไทยๆ คือสโหนน้อยเรือนงามนะครับ ก็เป็นวรรณคดีหนึ่งที่ตอนเด็กจำได้ว่าเคยดูนะครับ ทางทีวี แล้วก็ตอนโตก็รู้สึกเอ๊ะ เออ มันเป็นตัวละครที่ดีไซน์แปลกดี พอไปหาอ่านเรื่องดั้งเดิมที่เขียนไว้ก็ยิ่งประหลาดหนักไปอีกนะครับ ก็คือเหมือนเท่าที่จำได้เนี่ย เหมือนตัวตัวเจ้าหญิงเนี่ยนะครับ เกิดมาพร้อมกับบ้านทรงไทยนะคือคลอดมาพร้อมบ้านทรงไทยเลยอะนะครับ เราคิดภาพดูแล้วก็ แปลกประหลาดมหัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวละครนี้ แต่ว่าเพิ่มดีไซน์ความเป็นนักรบหญิงเข้าไปด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะให้ เอ ไอ มาช่วยออกแบบมันออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว พร้อมนะครับที่ผม ใช้กับรูปสเก็ตรูปนี้นะครับ อ่าคราวนี้ก็ลองพร้อมให้ละเอียดขึ้นนะครับ เพราะคิดว่า คือตอนแรกก็ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลของสโหนน้อยเรือนงามเนี่ยจะ มีให้ เอ ไอ ทำความเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ แต่ก็ลองดูเพราะคิดว่าตัวนี้ถ้าใช้พร้อมหรือคำสั่งสั้นๆเนี่ยมันน่าจะออกมา แล้วไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย เริ่มต้นในการบอกว่า ให้ Gen Image นะครับ คือตอนหลังๆนี่ถ้าไม่ใส่คำว่า Gen Image เนี่ยมันจะถามนู่นถามนี่เยอะนะครับ ผมก็ให้มัน Gen เลยแล้วกันนะแล้วก็ of the statue นะครับ collectible toy นะก็คืออยากให้มันดูเป็น figure toy อยู่นะครับ แล้วก็บอกว่า by this sketch ก็คือตามภาพร่างเนี้ย ของตัวละครแบบไทยๆนะครับ ในนิยาย แบบ ดั้งเดิมนะครับ retro novel นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ สโหนน้อยเรือนงามเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ คุ้นๆว่าไม่แน่ใจว่าสโหนสโหนนี่สระโอมันอยู่หน้าสอเสืออยู่อยู่หลังนะแต่ใส่ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็กำกับไปด้วยว่า This Girl Warrior นะครับ ให้ดูเป็นนักรบนะแล้วก็ใส่นะครับชุด Armor ชุดเกราะ ที่รูปหน้าตาเหมือนบ้านทรงไทย Thai house นะครับ แล้วก็ มี double sword นะครับ double sword นะครับ ก็คือมีดาบคู่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของหลังคา แล้วก็วงเล็บไปเลยว่าหน้าจั่วนะครับ เพราะว่าอยากให้มันตรงกับ แบบสเก็ตนะครับ ไอเดียของสเก็ตดั้งเดิมเลยแหละที่ที่มาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าเออลองใส่ละเอียดขึ้นดูเผื่อมันจะ ออกมาตรงกับไอเดียของเรามากขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งสิ่งที่ได้มานี่ก็โอ้โห ค่อนข้างจะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตามสเก็ตเลย อ๋อผมก็ อ่าเขาเรียก สำรวจดินแดนนี้มาตั้งนานนะครับ ก็เพิ่ง รู้วันนี้แหละว่าจริงๆแล้วเราควรจะนะครับใส่ prompt ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับ โดยที่ เอ ไอ ก็เดี๋ยว ก็ไปหามาเท่าที่หาได้แหละ ผมคิดว่านะ นะครับ เพราะนั้นเราคิดว่ารูปสเก็ตเรามันมาจากรูปอะไรก็พยายาม กำกับนะครับโดยคำอธิบาย ผมว่ามันมันไม่เชิง prompt อ่ะมันก็คือ description นะครับ ก็คือคำอธิบายภาพ แล้วก็พยายามอธิบายไอเดียของเราออกไปให้ให้มากที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น จริงๆจะว่าเป็นรูปแรกก็ได้ที่ ที่ตรงกับสเก็ตขนาดนี้นะครับ แล้วมันก็ปรับหลายๆอย่างของสเก็ตที่ จริงๆก็เป็นสเก็ตคร่าวๆมากวาด วาดครั้งแรกแล้วก็เก็บไว้เลย ไม่ได้มีการ develop ต่อนะครับ จริงๆตัว เอ ไอ ก่อนจะ gen มันก็เหมือนมัน develop design หลายๆอย่างให้นะครับ ก็มีทั้งที่โอเคและไม่โอเค แต่ส่วนมากมันจะโอเคนะ มันก็จะเหมือนปรับให้ได้มาตรฐานนะครับ ตามงานที่เราระบุไป ในปัจจุบันไปเลยแหละนะครับ มันจะมีส่วนที่ยังไม่ค่อยตรงตรง ตรงดาบนะครับ ที่มันยังมั่วๆอยู่นะครับ ตรงนี้คิดว่าเราก็ไปแก้ไขเองได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ออกมาแบบโอ้โห ใช่เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เฮ้ยเนื่องจากโควต้า gen ฟรียังเหลืออยู่ ก็เลยให้มัน gen เวอร์ชันอื่นๆออกมาอีกประมาณว่าเป็นแบบเวอร์ชัน ถ้าขายต่อเนื่องว่าจะออกมาได้กี่เวอร์ชันก็สั่งไปอีกนะครับ ทีนี้พอสั่งให้มันทำเวอร์ชันอื่นๆ ก็ทำตามมาตรฐานของ งานสะสมหรือแบบ art toy style นี้นะก็คือเปลี่ยนสีให้นะครับ อันนี้ ถ้าดูจากรายละเอียดเนี่ย ดูเผินๆเหมือนจะแค่เปลี่ยนสีนะ แต่มันก็เปลี่ยนรายละเอียดหลายๆอย่างมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันคงมี prompt บางอย่างที่บอกว่าให้มันอาจจะให้มันใช้ดีไซน์เดิมเลยแค่เปลี่ยนสี หรือเข้าจริงแล้วจริงๆเราก็เอาไปเปลี่ยนสีเองก็อาจจะ ง่ายกว่าและก็เร็วกว่านะครับ ไม่ต้องมารอลุ้นว่าตัว เอ ไอ มันจะทำให้เราตรงหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ผมลอง สั่งให้มันเป็น หลายๆเวอร์ชันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเอาเวอร์ชันแรกเนี่ยไปปรับสีดีกว่าผมผมก็มีไอเดียต่อเนื่องมาจากรูปแรกพอดี อ่าครับก็ผมก็เลยเอาเข้ามาที่ Photoshop เหมือนเดิมนะครับ die cut ออกมาเพื่อให้มันทำงานได้ง่ายนะครับคือตอนนี้ผมหลังจากเห็นรูปแรกเนี่ยผมก็มีไอเดียว่าเฮ้ยหรือทำเป็น ขบวนการห้าสีนะครับแบบอารมณ์เซนไตเป็นสามสีก็อารมณ์เหมือนแบบ อาร์ตทอยออก เวอร์ชันหลายๆสีนั่นแหละแต่ก็นึกถึงผสมไปกับกระบวนการเซนไตแต่ว่าทำห้าตัวก็รู้สึกเยอะไปก็ทำเป็นกระบวนการห้าสีแบบที่มีสามตัวนะครับเหมือนกระบวนการที่ผมเคยดูตอนเด็ก นะครับอย่างกระบวนการ ซาวาคันมันก็จะมีอยู่สามตัวก็กะว่าเป็นแดงเหลืองน้ำเงินนะครับอย่างช่วงแรกนี่ก็ปรับดีไซน์ตรงดาบนิดนึงนะครับผมก็เอาจากตัวดีไซน์ของบ้านนี่แหละนะครับมาใส่ให้ดูเป็นเหมือน ด้ามและกรงดาบนะครับแล้วก็ใส่ไปทั้งสองด้านนะครับเพื่อให้มันตรงกับดีไซน์เดิมนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนสีบ้านนะครับก็คือพอเป็นกระบวนการเซนไตคือให้มีสามสีตัวแรกก็ปรับเป็นสีให้มันแดงชัดขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวสองก็เป็นเหลืองนะครับแล้วก็เป็นน้ำเงินนะครับ ก็จะได้เป็นกระบวนการ ห้าสีแบบ ลดทอนให้เหลือสามสีนะครับ จุดนี้ก็ก็ปรับตรงสีมวยผมด้วยเพื่อให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็แยก layer ออกมาประกอบเพื่อ นำเสนอในคลิปนี้แหละนะครับ ก็ปรับเป็นขนาดหน้าจอนิดนึงแล้วก็ตรงดีไซน์นี่ผมก็ทำเงาสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ปรับสีเงานิดนึงให้มันดูน่าสนใจขึ้นแล้วก็ เขาเรียก จัด compose นะครับของตัวละครตามตัวให้มันยืนแล้ว ลงตัวที่สุดนะครับให้มันให้มันซ้อนกันแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่ทับกันจนเสียจุดสำคัญไปแล้วก็เอาดีไซน์ดั้งเดิมมาวางเปรียบเทียบเหมือนเช่นคลิปก่อนๆนะผมว่ามันก็เป็นเชิงบันทึกที่ผมว่ามันน่าสนใจดีนะครับแล้วก็ใส่พวกกราฟิกโลโก้อะไรไปนิดนึงนะครับ อ่าก็นี่ก็เป็นตัว สำเร็จนะครับของผมตั้งชื่อมันว่าสนอน้อยเรือนเจอร์นะครับเรือนเจอร์นะก็เล่นคำไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะครับแต่ก็ออกมาผมว่าผมผมชอบนะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน ดูแล้วน่าสนใจดีเท่ๆปน ตลกตลกตามสไตล์ของผมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมว่าใน คือคือถึงจุดเนี้ยจนถึงคลิปเนี้ย นะครับด้วยด้วยการใส่คำสั่งแล้วมันออกมา ตรงสามารถสร้างสรรค์งานจากไอเดียของเราได้เนี่ย ผมว่าใครจะว่าไงไม่รู้นะแต่ผมคิดว่า ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามอง เอ ไอ เป็น เป็นคนคนหนึ่งอ่ะเป็นบุคคลอ่ะนะครับ ผมว่า เอ ไอ ก็เป็น นักออกแบบนะครับนักวาดภาพประกอบนัก ศิลปะ ที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับ ที่ในปัจจุบันนี้มันยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรใช้ไอเดียตัวเองในการสร้างงานแต่ว่าในแง่ skill การ สร้างสรรค์ผลงานเนี่ย ผมว่า มันก็ไม่แพ้ใครในโลกนี้แหละ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันอาจจะเหนือกว่าทุกคนด้วยซ้ำไปในแง่ ความเร็วในการสร้างงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วดั้งเดิมมนุษย์เราก็ สร้างงานจาก จากแรงบันดาลใจของงานของ ศิลปิน ที่อยู่มาก่อนเราหรือหรือคนทำงานที่มาอยู่มาก่อนเราอยู่แล้วในมุมนี้ก็คือ เอ ไอ มันก็ไปรวบรวมผลงานออกมาสร้างสรรค์งานเพียงแต่ว่าในแง่แรงบันดาลใจเนี่ยเราอาจจะพูดไม่ได้ชัดเจนว่า เอ ไอ มีแรงบันดาลใจของตัวเองนะครับ แต่ผมว่าในยุคที่อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เร็วมากด้วยเนี่ย วันหนึ่งถ้า คนที่ออกแบบ เอ ไอ เหล่านี้นะครับ ใส่คำสั่งไปว่า เอ ไอ สามารถสร้างสรรค์ ขึ้นด้วยตัวเองได้เนี่ย ผมว่างานมันต้องน่าสนใจมากๆแน่ๆเลยเพราะว่า เอ ไอ ก็สามารถไปเลือกข้อมูลความสนใจ ตามกลุ่มเป้าหมายหรือสิ่งที่คนกำลังพูดถึงกันอยู่ในสังคมประเด็นต่างๆนะครับผมว่ามันเข้าใจการ เล่นมุกการเสียดสี นะครับการหยิบยืมตรงนู้นตรงนี้มาใช้ผมว่าองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยก็คือองค์ประกอบของศิลปินหรือนักออกแบบหรือนักวาดภาพสักคนหนึ่งนั่นแหละนะครับ ผมว่าในมุมนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแค่ข้อสังเกตของผมนะไม่ได้จะบอกว่ามันเป็น คำตอบของอะไรแต่นี่เป็นความรู้สึกของผมหลังจากผ่านมาทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดคลิปนี่แหละนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบ ไปตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมค้นพบหรือเจออะไรอีกก็จะมาเล่าสู่กันกันฟังนะครับผ่าน คลิปในซีรีส์นี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ